แต่ตัวเล็ก เออ อ้ายกุ้งก็เพิ่งเอาลงได้แล้ว กุ้งเพิ่งเอาลงเมื่อกี้ได้แล้วแต่ตัวเล็ก เออ เนี่ย <laughs> คุยกับแกไปแล้วก็เอากุ้งลงไปใส่ด้วย เนี่ยได้แล้ว เนี่ย <laughs> แต่ตัวไม่ใหญ่ ถึงฝนจะตกก็มีนะกุ้ง มาทำงานเสร็จแล้วมา สวัสดีจ้า มาพบมาพ้อกับแม่เอ็มมาอีกแล้วเด้อจ้า มื้อนี่พามา ตกปูนะจ๊ะ นี่ปูน้อยๆ เห็นไหมเนี่ย ปูมันจะหนีบอะไรก็ช่างเรื่องของปูเนาะจ้ะเนาะ จะหนีบอีปิอีโซปะกาวะโตอะระหะโตกายาเนาะจ้ะเนาะ ปูหนีบอีปิอีปิเห็นป่ะจ้ะโอ้ยปูน้อยมานี่สิตกมาใส่ ที่ตกมาใส่ต่ำมะฮวงนะจ้ะอย่าดราม่าด้วยจ้ะถ้าตกไม่ได้เยอะแม่เอ็มมาก็จะปล่อยลงสู่ท้องทะเลคือเก่าด้วยจ้ะเด้อนี่อ่ะโชว์หน่อยลูกเต้นโชว์หน่อยเต้นโชว์หน่อยค่ะ มาเบิ่งว่าเอาอีหยังตกแน่ เพิ่งได้ตัวเดียวตัวเมื่อกี้แหละจ้ะเนี่ย แล้วก็ใช้กุ้งเราจะใช้อะไรก็ได้จะเป็นหมูเป็นไก่ เป็นอีหยังก็ได้จ้ะที่มันมีกลิ่นคาวๆหรอเนาะเนี่ย ปูชอบอันนี้ได้ไหมอันนี้ไม่ได้ แม่มาจะ ใช้กุ้งที่แบบว่า เป็นของฝรั่งที่เขาต้มสุกแล้วเขาแช่ช่องฟิตนั่นแหละจ้ะที่ว่าไปบ้านน้ำหวานวันนั้นที่แวะซื้อน่ะนั่นละโลละ100เงินเมืองไทยก็320 บาทต่อกิโลเนาะ ปกติถ้ามาคนเดียวเนี่ยจะเอา3ไม้ด้วยจ้ะ เบ็ด3คันมันก็จะพอดีคนเดียวเพราะเราเดินกลับไปกลับมามันเวียนหัวเนาะ แต่ว่าวันนี้เอา4แต่ตัวนี้เริ่มหักแล้วเพราะว่ามันเริ่มผุคนอีสานเขาเรียกว่ามันเริ่มดอกเนี่ย ก็เป็น4ไม้เดี๋ยวก็จะสักพักมันหักก็จะเอาทิ้งแต่เอาที่หนีบผ้านี่เก็บไว้จ้ะ แล้วก็จะเหลือแค่นานเห็นบอนี่รุดแล้วนี่แล้วก็จะเหลือแค่3ไม้จ้ะ เพราะว่าอย่างถ้าเอา4ไม้เวลาปูมัน กินแล้วเราเดินกลับไปกลับมามันปวดหัวมันจะอ้วกน้ำทะเลกำลังขึ้นเลย กำลังขึ้นเลยจ้ะเนี่ย ก็จะใช้ประมาณนี้เห็นปะ น้ำทะเลมันขึ้นแล้วทีนี้มันล้มจ้ะพี่น้อง เมื่อกี้ก็ฝนตกหยุดไปแล้วมันลมแล้วทีนี้มันทำให้เรา ลายตามันจะอ้วกนะจ๊ะ นะแม่เอ็มมาก็จะมาแช่น้ำให้มันน้ำแข็งละลายให้กินคาวของเห็ดออกเนาะแล้วก็จะมาเสียบตรงนี้จ้ะเสียบ หนีบนะไม่ใช่เสียบหนีบไว้จ้ะ เนี่ยปูมันก็กลัวนะเพราะว่า น้ำทะเลมันติงมันก็นึกว่าเป็นคนแบบ คนจะมาจับจังสินะพี่น้องน้ำทะเลมันไม่นิ่ง รู้แหละว่ามันไม่นิ่งเพราะว่า ก่อนออกมาน่ะก็ฝนตกไปปล่อยแล้วก็ลมตรงระเบียงโน้นบ้านแม่มาโน่นเห็นไหมนี่ ไม่ใช่หลังนี้นะหลังนี้ของเพื่อนบ้านโน้นหลังเนี้ย ก็เห็นแล้วล่ะว่ามันลมแต่ก็คิดอยากมานะแม่ เพราะว่าจะไปเก็บเห็ดก็ ไม่เบื่อหรอกแต่ว่าไม่รู้จะไปทำอะไรเพราะว่าปีนี้ยังไม่ได้ทำคอนเทนต์ แบบว่าตกปูนะจ๊ะก็เลยมาซะแต่มาเบิ่งได้ว่าที่ได้ เอาปูไปตำป่นปูหรือว่าจะเอาไป ดองน้ำปลาใส่ตำมะหุงหรือว่าจะเอาทำอะไรดูว่าจะได้เยอะไหมจ๊ะมือนี่มารอรุ่นซอยในเด้อ ตัดคันเบ็ดใหม่ก่อน อันนั้นอันมันผุแล้วมัน2 ปีแล้วเพราะว่าแม่มาทำคันเบ็ดเนี่ยแต่ละครั้งเนี่ย ใช้ได้2-3 ปีไม่เกิน3 ปีจ้ะมันผุก็คือมันดอกนั่นแหละภาษาบ้านเฮานะจ๊ะ ทำใหม่ก่อนเด้อ ไม่ได้เอามีดอิโต้มาเพราะอะไรมันหนักก็เลยบอกมาแต่มีดเนี้ยก็คมนะเนี่ย ปาดแต๊ดขาดอยู่เด้อ มันไม่ขาดนะ จะทำใหม่เลยเพราะใช้ได้ถึงปีหน้าปีฮือ โอ้ปีฮือคืออะไร ปีมะรืนเหรอ ภาษาภาคกลาง <laughs> ยาวอยู่บ่ ยาวไหมจ๊ะยาวไหมจ๊ะ ได้2ไม้แล้ว เดี๋ยวจะขอตัวไป ยามปูก่อนนะเดี๋ยวปูมันกิน ถ้าเราไม่ไปดูมันจะกัดกินกุ้งเราไปฟรีๆ พอไม่ได้กินกุ้งแล้วมันไปใต้โขดหินมันก็จะไม่ออกมาอีกตัวที่มันได้กินนะแม่จ๊ะ แล้วจังมาตัดใหม่ แดดทางโน้นออก แต่ทางนี้ไม่ออกด้วยจ้ะออกทางนู้นทางป่าเห็ดมันบ่ดูท่าทาง โอ้มีเรือด้วย เรือนี้เขาหาตกปลาได้จ้ะ เรือตกปลาเรือลำเล็ก อ๋อ โอ้ยได้ไหมนี่ อุตส่าห์ไป ตัดไม้ เบ็ดใหม่กลับมาก็ยังไม่ได้อีกเหรอ นี่เลยจ้ะมันไม่ได้เพราะอะไรปกติน้ำขึ้นนี่จะได้ปูแบบบ่อยมากนะพี่น้องคือสักพักก็มากินสักพักก็มากินนะแหมแต่อันนี้ ไม่ปูไม่ค่อยมาเพราะอะไรลม แล้วทีนี้มันก็ทำให้น้ำทะเลเป็นคลื่นเนาะเป็นคลื่นแล้วปูมันก็กลัวมันนึกว่าคนมาจังสิแม่ ฮะ เอ๊ะไม่ได้เลย จะทำยังไงดีเนาะให้มันได้ปูเมื่อ ไปได้ปูแล้วพี่น้อง ปูใหญ่ปูใหญ่ว้าวเห็นไหมนี่ เย้ ได้แล้วจ้า ขี่อนชลาเหรอจ้า อ่ะน้องปูขี่อนชลานะจ้า นี่ไง กานั้นเดี๋ยวจะให้เบิ่งแล้วเดี๋ยวมันจะก่อนที่น้องปูจะหลุดลงทะเล นี่เขาก็จะมา นี่จ้ะโอ้ย มันย้อนแสงเนี่ย เห็นบ่จ้ะเพิ่นก็จะมากินหัวกุ้งเฮา เห็นไหมน่ะ กินหัวกุ้ง บางทีก็กัดครึ่งตัวบางทีก็กัดหางกินแล้วก็ทำยังไงเหรอจ๊ะ กินแล้วคุณน้องกับปูเขาก็จะดึงลงโขดหินอย่างนี้จ้ะดึงกุ้งเราพอดึงกุ้งเราขาดแล้วมันบอกเขาก็ไม่ขึ้นมาอีกเด้เพราะว่าเขาได้อาหารไปบ้านแล้วกินเบิดมือกับเบิดวสัน ว่าทำไมแม่เอมม่าถึงรีบยามโอ้ยภาษาภาคกลางว่าจะไหนเนาะยามนี่เนาะ นั่นแหละว่าทำไมแม่เอมม่าถึงไปรีบยามถึงแบบว่ามีแค่3ไม้พอคนหนึ่งนะเนี่ยเบ็ดนี่3คันเรียกเบ็ดซะเนาะ <laughs> เรียกนี่เบ็ดนี่มี3คันพี่น้องถ้าเกิดว่ามี4มี5แม่เอมม่านี่จะวิ่งแบบว่าวิ่งไม่ทันที่ปูมันจะกินกุ้งเราไปดึงกุ้งเราลงไปใต้โขดหินแล้วก็จะทิ้งกุ้งไปเฉยๆทิ้งกุ้งไม่ได้มากเราก็ปล่อยให้ปูกินได้แต่ว่าพอเราปล่อยให้ปูกินแล้วปูก็บ่ มาเอา บ่มากินแบบเหยื่อเขาอีกเด้พี่น้องเพราะว่าเพิ่นได้กินกุ้งเขาไปแล้วนั่นแหละจ้ะนี่ ว้ายอย่ามาใกล้ฉันนะว่าซั่น ฉันหนีบนะว่าซ่านปูว่าอยู่ในนี้นะจ้าอย่าไปไหนนะเป็นเพื่อนกันนะห้ามกัดกัน เนี่ยมี3ไม้ อันนี้ไม่ได้อันนี้ก็ลอยอยู่เห็นบอลที่บ่ได้จ้ะว้ายแดดออกแล้ว เห็ดที่แม่ไอ้มาหามาก็บ่แม่น เน่าแล้วบ่พี่น้องตากไว้ระเบียงน่ะแล้วทั้งลม ทั้งฝนจ้ะแม่ไอ้มาก็ไม่สนใจไม่สนใจเพราะอะไรเอามาข้างในก็ไม่ได้เนอะในบ้านมันอุ่นไงขนาดไม่ได้เปิดแอร์อุ่นมันก็ทำในบ้านมันก็อุ่นเนาะเห็ดมันก็จะเน่า ก็เลยว่าในเมื่อจะเน่าแล้วก็ให้เน่าข้างนอกตรงระเบียงนั่นแหละห้ามเน่าในบ้านมันเหม็นเนาะ <laughs> อันนี้ก็บ่ได้แล้วจ้ะ นี่อันนี้ก็ไม่ได้ออกไปข้างนอกอีกน้อยนึง น้ำทะเลขึ้นเต็มที่แล้วก็ลดพอลดแล้วก็หาหอยได้เลยจ้ะ หอยขมหอย อย่างคือหอยแครงฝรั่งนั่นแหละจ้ะ เฮ็ดอันนี้ไม่ก่อน เอาได้ ใช้ได้หรือริบบิ้นหรือเชือกอีกอย่างก็ได้ได้จ้ะ ทำสาย สายที่เราจะ ตกปูที่เขาจะเอาไม่หนีบผ้า ที่หนีบผ้าหนีบปูนะแม่เมียนมาเนาะนี่อันนี้ ความยาวก็แล้วแต่ต้องชอบนะจ๊ะ ชอบยาวสั้นขนาดไหนนะจ๊ะ อันนี้ทำเสร็จไปแล้ว เสร็จไปแล้วนะจ๊ะ เบื่อจังเลย เบื่อมัน มืดจังเลย เนี่ย ก็จะประมาณนี้นะจ๊ะ ก็จะมัดไปเลยจ้ะ เนี่ย มัดไปเลย มัดจังได้ก็ได้ ให้มันอยู่ แน่นๆ ไม่ให้มันหลุด แต่ส่วนอันขาดนี้ห้ามไม่ได้นะจ๊ะ นี่ เดี๋ยวตรงนี้ก็จะ ทางนี้ก็สิ นี่แหละจ้ะ เสียบใส่รูตรงเนี้ย เนี่ย <laughs> รูมันอยู่ไหน เราต้องหาที่เสียบ เนี่ย นี่เนี่ย บอกวิธีตกปูแบบ ไม่ได้หมกเม็ดเลยนะจ๊ะ ไม่หมกจริงๆจ้ะ นี่ เสร็จแล้วทีเนี้ยเราก็จะเอาไป ใส่กุ้งแล้วจ้ะ หนีบกุ้งหนีบ หอยก็ได้ เนื้อหมูเนื้อไก่อะไรได้หมดที่มันมีกลิ่น ขาวๆเนาะจ้ะ แต่น้ำมันหอยใช้ไม่ได้นะ <laughs> น้ำมันหอยมันจะหลุดจ้ะ เพราะมันเป็นน้ำเนาะไม่ได้เป็นตัวไปบัดนี้ไปใส่กุ้งบัดนี้นะ เดี๋ยวแดดเดี๋ยวครึ้มเดี๋ยวแดดเดี๋ยวครึ้มโอ้ย ฝนก็จะตกบ่นี่ไม่ได้กลับบ้านบ่นี่ หนีไปเลยจ้ะตัวกุ้งตัวนี้แม่ไข่ นี่ไปโลด โอ้ย ไปหย่อนลงตรงไหนน้อนี่ นี่ หย่อนลงทางโน้นเนาะ อันนี้ได้หรือยังเนี่ย ตัวนี้เนี่ยดูสิ ไม่มีปูเลย มันก็เริ่มคลื่นไม่ค่อยแรงเลยเด้ แต่แปลกใจทำไมยังไม่มีปูเลย เมื่อมันใกล้หน้าหนาวแล้วปูเลยไม่มาบ่ ก็มัวแต่กลับเมืองไทยเนาะ ไม่มีเวลามาตกปู ยังไม่ทำคอนเทนต์ตกปูเลย ปีเนี้ย เอามาวางไว้นี่ละ แล้วปูมันอยู่ใต้ก้อนหิน ซอกหิน ใต้ซอกหินมันจะขึ้นมารับประทานจ้ะ อันนี้ก็ไม่ได้นะ อันนี้ก็มาเกยตื้นอยู่ เอ้า เนี่ยจะเปลี่ยนไม้ใหม่อ่ะเห็นไหมเนี่ยไม้มันผุมันดอกมันพังหมดแล้ว หักเปราะหมดแล้ว เนี่ยไม้ตกปูอ่ะได้6ไม้ด้วยจ้า ไม้ตกปูนะจ๊ะ หรือว่าไม้ซิดปูเนาะได้6ไม้อันเก่าทิ้งหมดแล้ว ก็ฝนตกตอนนี้ฝนตกแล้วก็น้ำทะเลลดเริ่มลดแล้วจ้ะสีเมือเฮือนแล้ว เสื้อกันฝนก็เอามานะแต่ไม่ใส่ กลางร่มดีกว่า กาแฟเอามาร้อนๆก็เย็นหมด ตอนลงมาเนี่ยแม่มาทางนี้ด้วยจ้ะ แต่ว่าตอนขากลับ มันเนินมันชัน จะกลับเนี่ยถนนเพื่อนบ้าน โน่นถนนนะเขาทำถนนอย่างดีเลย จะกลับทางนี้เด้อบัดนี้ ดูด้วยจ้ะเห็นบ่ ฝนมันตกลินปรอยๆเนาะจักสิเห็นบ่เห็นนะ ปลาตัวเล็กๆน่ะเยอะอยู่นะ ปลาซิวหรือเปล่า เนี่ยอยากจะเอาไปหมกจังเลยถ้าเป็นปลาซิวอ่ะปลาซิวทะเลเนาะหรือว่าปลาซิวฝรั่ง แต่ว่ามันเอาไม่ได้จ้ะอยู่ในน้ำ เรามาตกปูนะจ๊ะเราไม่ได้มาช้อนปลาซิว นี่ทางที่จะกลับ เมื่อกี้แม่เอมม่าเดินมาจากทางโน้นมันบ่นะ ตกปูแล้วก็จะกลับทางนี้จ้ะ นี่ขึ้นไปทางนี้ เบิ่งว่าสิเห็นกวางบ่ ใบไม้ก็เหลืองแล้ว ที่จริงเขาไม่ให้เดินเลยมั้งเพราะว่าเห็นเขาติดป้ายว่าเป็นถนนส่วนตัวส่วนบุคคลนะจ๊ะถ้าแปลเป็นไทยกับแบบมันถนนส่วนบุคคลส่วนตัวนี่แหละจ้ะ เป็นพรีวัตของเขาแต่ว่าแม่เอมม่าก็เคยเดินเนาะเขาเพิ่งมาปิด ไม่ใช่ปิดเนาะปักป้าย ตอนแม่เอมม่ากลับมาเมืองไทยแล้วมาเก็บราสเบอร์รี่เจอจ้ะเจอเขาโน่นข้างบนแต่แม่เอมม่าก็คิดว่าตอนนั้นเคยเดินมา10 กว่าปีแล้วเนาะเพิ่งมาปักว่าไม่ให้เดินแม่เอมม่าก็ไม่สนจะเดินอย่างเดียวถ้าเขามาบอก เขาจะบอกว่าอ้าวเหรอเธอไม่ให้เดินเหรอทำไมอ่ะเขาจะถามเขาไม่รู้จะกล้าหรือเปล่านะเดินก่อนจ้ะ <laughs> หอบแหกๆเลย พูนเดินขึ้นมาเมื่อกี้เนี่ย เห็นไหมเนี่ย ใบไม้ก็เหลืองแล้วจ้ะเริ่ม ได้ปู2 ตัว ว่าจะเทไม่เทหรอกเผื่อ ไปหาโน่นทางโน้นน่ะทะเลทางบุญ ถ้าน้ำทะเลลดเนาะ ไปหาใต้แหน่จ้ะ โอ้ยฮ้อนพี่น้องบัดนี้ ฮ้อนฮ้อนฮ้อนอุ้ยดูอะไรเหนียงแขน กลับมาบ้านพักได้ชั่วโมงหนึ่ง ว่าจะไปตลาดก็เลยบ่ไป เนี่ย อาหารเย็น เลยให้พี่ออยไปจ้ะไปซื้ออันนี้ ซื้อ fiskegratin มาเฮ็ดเป็นอาหารแลงสองกล่องเนี่ย เดี๋ยวทีนี้ แม่เอ็มม่าก็จะไปเข้าป่าเหมือนเดิมจ้ะ อันนี้กินโจ๊กข้าวต้มวันเมื่อวานวันก่อนไม่หมดเนาะ ก็เลยมาทำเป็นโจ๊กจ้ะ โจ๊กฮ้อนๆใส่ไข่สองหน่วย ไข่ก็เละตุ้มเป๊ะไปแล้ว เพราะว่าชอบไข่ไม่สุกเนาะเนี่ย เสร็จแล้วก็จะเข้าป่าคือเก่า โอ้ย รีบหาจะรีบหา ฝนก็จะตก แล้วก็เริ่มมืดแล้ว ดูสิ <laughs> เริ่มมืดแล้วก็เลย เอาทั้งใบทั้งหญ้าด้วยจ้ะ ทั้งใบไม้ทั้งหญ้าแห้งเด้อ รีบไป อันนี้ที่บ้านนั่นแหละ ไปเลือกที่บ้านไปเลยเด้อ บ่มีเวลาจ้ะ คุณ เยอะเยอะเยอะ โอ้ย ในกล้องนี้ดูมืดอยู่เด้อ เพราะว่ามันอยู่ใต้ร่มเงาต้นไม้เนาะ แต่ว่าความเป็นจริงยังไม่ได้มืดเด้อเนี่ย เห็นไหมเนี่ย ยังพอได้อยู่ ฝนเริ่มปรอยๆ อันนั้นก็หลายได้อบัดนี้ หิน หินเริ่มมาแล้วจ้ะ โอ้ย มันถือกล้องเด้อ ขอโทษขอประทานอภัย หนักเด้พี่น้องเอ้ย กะเฮ็ดมีฝุ่นจังเสีย หนัก เอามากับเป้หนึ่งกับตะกร้าหนึ่ง แต่ว่าก็คงเอาตะกร้าเดียว เพราะว่ามันจะหนักเวลากลับเนาะ เอาหนึ่งกระเป้หนึ่งตะกร้าไม่ได้ด้วยจ้า สะออนเห็ด สะออนเห็ด เยอะมากจ้ะ แต่ว่าก็เอาไม่ได้ มันจะหนัก เห็นบ่ โอ้ โอ้ย ภาพบ่ชัดเด้อ ภาพไม่ชัดเลยจ้ะ อยู่ใต้ต้นไม้เนาะ นี่จ้ะ อยู่ในป่าเห็ดดูเหมือนมืดมากใช่ไหม ออกมาข้างนอกไม่ได้อยู่ใต้ร่มไม้ ก็บ่ค่อยมืดเลยด้วยจ้ะ ออกจากป่าเห็ดก็แวะมาดูน้ำทะเลที่ว่าแม่มาไปตกปู น้ำทะเลกำลังลดเนาะ ตอนนี้ก็ลดถึงตรงโน้นแล้วจ้ะ วันนี้ก็จะกลับ พามาแวะดูน้ำทะเลเฉยๆ <laughs> บ่มีเวียกบ่มีหยังพี่น้องเอ้ย มาแวะเบิ่งน้ำทะเล เห็ดก็ได้ตะกร้าหนึ่งพอดีพอดีเลยเห็ด กลับไปก็จะอาบน้ำ อาบน้ำแล้วนอนไม่ได้นะ ต้องล้างเห็ด เพราะว่าเห็ดมันอมน้ำแล้วเนี่ยแหมจ้ะพี่น้อง มันอมอย่างก็เหรอ มันอมน้ำไอ้ฝุ่นแล้วเนี่ย เห็นไหม อาบน้ำแล้วก็ไม่ได้นอนนะ ต้องต้มเห็ดเข้าช่องฟรีซจ้ะ นอนเลยไม่ได้นะ เห็ดมันจะเน่า เพราะว่ามันอมน้ำเยอะเลยเนาะ ไปกลับบ้านจ้ะเอา นี่แหละเห็ดวันนี้ ก็ได้เท่านี้แหละจ้าเนี่ย อาบน้ำเสร็จแล้วเด้อเนี่ย น้ำเสร็จแล้วก็จะตัดเห็ดแล้วก็ต้มเห็ดนะจ้ะ ทำความสะอาดเห็ดเสร็จแล้วจ้า อันนี้จะแยกให้ดูดอกใหญ่ด้วยจ้าเห็นไหมนี่ ดอกใหญ่มีอยู่กี่ดอกเนี่ย จะฉีกให้ดู ฉีกให้ดูไม่ได้ให้ฉีกให้ดูไข่ทากนะ เนี่ยบางทีมันจะมี หญ้าหรือว่าต้นสนแบบใบสนแหลมๆนะพี่น้องมันเข้าไปในเนาะแล้วก็เลยฉีกล้าง ก็จะเป็นเหมือนขี้ดินขี้โคลนน้อยนึงเนี่ย ที่ฉีกเพราะอะไรจะได้ล้างออกง่ายๆให้มันสะอาดเนาะจ้า เนี่ยเห็นไหม แต่พวกไข่ทากพวก ตัวทากน่ะ ไม่ต้องห่วงจ้ะมันมีอยู่แล้ว <laughs> แต่แม่มาไม่ได้สนใจตรงนั้นคิดว่าต้มไปก็เป็นโปรตีนเนาะจ้ะเนาะแต่ที่ฉีกตรงนี้เพราะอะไรจะให้ดูว่ามันบางทีมันก็มีโคลนมีดินน่ะเวลาเราไปเคี้ยวไปแกงมันจะแหยะปากดังแก๊กแก๊กเนาะจ้ะเห็นบ่นี่มันจะมีเหมือนใบอะไรต้นสนเล็กๆแหลมๆนะพี่น้องเข้าไปในตรงนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่ฉีกเราต้มเราแกงเราต้มแล้วเราเวลาเราไปแกงเนาะมันก็อาจจะทิ่มแทงเหงือกเราได้นะจ๊ะ แต่มันดอกงามเนาะ ดอกงาม ไหน จะต้มจ้ะ ล้างก่อน นี่แหละตะกร้าหนึ่ง วันนี้ไม่ได้เอาเยอะเอาตะกร้าหนึ่งจ้ะ จะล้างสองน้ำด้วยจ้ะอันนี้น้ำแรก ดูสิ ความสกปรกโอ้โห จะทำการต้มแล้วนะจ๊ะล้างสองน้ำพอจ้ะ นี่ วันนี้ก็ได้เต็มตะกร้า แล้วก็ได้เต็มหม้อพอดีนะจ๊ะ เวลาเราต้มนะ เราก็ต้อง เปิดหน้าต่างเพราะว่ามันเหม็นพี่น้องต้มเห็ดนี่ก็คือเหม็นนะเหม็นนะล่ะฝรั่งเขาก็แห้งเหม็นเนาะเขาบ่กิน อัน ขนาดแม่มากินยังเหม็นเนาะ ก็เลยต้องเปิดหน้าต่างแล้วก็เปิดดูดฝุ่น <laughs> ดูดฝุ่น ดูดควันจ้ะ เดี๋ยวต้มเสร็จแล้วก็จะ ล้างให้มันเย็น ไม่ต้องให้เย็นก็ได้เลยล้างอีกน้ำสองน้ำกะ รอสะเด็ดน้ำก็ เอาเข้าแพ็คเข้าช่องฟิตจ้ะเอาไว้กลับเมืองไทยหรือไว้กินหน้าหนาว ก็ว่ากันไปเนาะ อันนี้มากิน
There is no coastline
ไม่ใช่มะม่วงกวนนะ
so we will be living in the Wild West.
เป็นลูกพรุนกวนจากที่แม่เอม่าแกะเม็ดนะเนาะคลิป2 อาทิตย์ที่แล้วมั้งแกะ
The driver of the jet
เม็ดแล้วทีนี้ก็เอาไปให้น้ำหวานต้มนะจ๊ะ
sometimes uses
แซ่บแซ่บพี่น้องกินไปแล้วชิมไปแล้วแผ่นหนึ่ง
It's certainly a challenging job because
คือมันก็เหมือนมะม่วงกวนบ้านเราเพียงแต่ว่าเปลี่ยนจาก มะม่วงเป็น ลูกพรุนเนาะจ้ะเห็นไหม แซ่บแซ่บพอน้ำหวานเอาไปต้ม
Oh, whoa.
แล้วก็เพิ่ม
This is like one giant.
น้ำตาลหน่อยนึง คุณสาแม่มาเปิดทีวีดังดังแล้วหูบดี
I followed the Blue Nile north to the flat, arid landscape of Sudan.
เห่า แล้ว แซ่บ
Here, temperatures can
คิดว่าการทำวิธีทำเนี่ย ใช้เวลานานมาก
Yet even in this parched
ต้องมารีดเอาซ่อนแนบสิแม่พี่น้อง
along the river,
แม่ลูกอ่อนทำให้กินเนี่ยดีมากๆนะเพราะอะไร ปกติแม่ลูกอ่อนไม่ค่อยมีเวลาอยู่แล้วไง ไม่แน่เดี๋ยวปีหน้า
to turn its desert green.
ถ้าขยัน จะทำจะเฮ็ดกินลองเบิง
This is Al Waha, Arabic for the oasis.
เพราะว่าลูกคุณมันเยอะพี่น้อง ปล่อยให้มันหล่นทิ้งเนาะ
Farm that uses more than
บาบุญสมาร์ทเลย
water from the Nile.
น้ำหวานรักกันแล้ว มันเก๋อ ให้แล้วไม่บุกกับมั่งโก
Ali Al Sheikh thinks could be replicated along the length of the river.
คุณสาวก็สบาย ถ้าเราจะซิมได้รู้จักรสชาติว่าเป็นหวัดเฮียง กลัวชิมแล้วไม่ได้รสชาติเนาะ
And you're sucking the water out of the Nile.
อร่อย หวานหวานเปรี้ยว
Massive canal.
Samme som sur drops.
หืม
Vi kjenner ikke noe smak på noe særlig, sånn som du skal gjøre det.
เหรอไม่ชอบเหรอ
Is it a hungry beast?
ผมก็จะดูสมาร์ทกัน
Det er sur.
เนาะ
Sur smak.
Jeg kan si sur og så veldig godt. Men du får kjøre kanskje ikke godt for deg.
Ja.
บ้านเราสูเป็นหวัดนะพี่น้อง
Bare sur, ja.
ยะมันเป็นหวัดแห้งก็รู้จักแต่รสชาติเปรี้ยวแค่นั้นแหละ
Bloke on the back of a donkey.
ขอบคุณทุกคนนะคะมา เบิ่งคลิปแม่มาแล้วจ้า
Massive scale.
รอติดตามบ๊ายบาย